เมสันเมาท์เจ็บพักยาวแบบไร้กำหนด การันตีนี่คือดีลสุดน่าผิดหวังสำหรับปีศาจแดง manchesterunited สวัสดีทุกท่านครับขอรับเข้าสู่ช่องมุมธงของตัวจริงต้องมุมธงวันนี้อยู่กับผมแป๊บซี่เหมือนเดิมยังคงมีข่าวสารความไหวมาอัปเดตกันเหมือนเดิมคราวนี้ขอไปที่เกาะอังกฤษนะครับไปที่ข่าวความไหวของทัพปีศาจแดง manchesterunited กันบ้างนะครับโดยเป็นข่าวเกี่ยวกับเมสันเมาท์ครับหากใครจำกันได้นะครับเมสันเมาท์เนี่ยได้รับบาดเจ็บในเกมที่ปีศาจแดง manchesterunited นะครับบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียม2-1 ซึ่งเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกครั้งอีกครั้งแล้วก็อีกครั้งแล้วครับนับไม่ถ้วนแล้วครับว่าตอนนี้เมสันเมาท์เนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีการบาดเจ็บกี่ครั้งกันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่านี่คือการการันตีให้เห็นได้ชัดเจนอีกครั้งนะครับว่าดีลการซื้อตัวเมสันเมาท์เป็นดีลที่ผิดหวังมากๆครับสำหรับทีมปีศาจแดง manchesterunited นี่คือนักเตะที่เหลือสัญญากับเชลซีเพียงแค่ปีเดียวและกำลังจะหมดสัญญาแล้วก็สามารถย้ายตัวได้แบบฟรีๆครับแต่แมนยูไนเต็ดทุ่มเงินกว่า55ล้านปอนด์ไปดึงตัวเมสันเมาท์เข้ามาร่วมทีมนะครับแล้วก็เมาท์ตอบแทนนะครับด้วยเงิน55ล้านปอนด์ของแมนยูไนเต็ดนั่นก็คือการเจ็บออดออดแอดแอดแล้วก็แทบไม่มีบทบาทในทีมปีศาจแดงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำของทีมปีศาจแดงจริงๆถึงเวลาเนี้ยการที่เป็นแฟนปีศาจแดงเนี่ยยังคิดไม่ออกเลยนะครับว่าเหตุใดบอร์ดบริหารของทีมแมนยูถึงกล้าทุ่มเงินไปซื้อเมสันเมาท์มาร่วมทีมซึ่งเมสันเมาท์นอกจากจะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวนะครับกับเชลซีแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือทางเมสันเมาท์เองนะครับอยู่ในช่วงฟอร์มตกด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงคิดอะไรอยู่สุดท้ายอย่างที่เห็นครับเป็นดีลที่น่าผิดหวังมากๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยการเจ็บของเขาก็ยังไม่สามารถการันตีนะครับว่าจะกลับมาลงสนามได้ตอนไหนนะครับแล้วก็อาจจะพักยาวถึงการจบฤดูกาลนี้หรือเปล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆนะครับจริงๆแล้วก็ค่อนข้างเห็นใจเมสันเมาท์นะครับแล้วก็ชื่นชอบในหัวจิตหัวใจในการเป็นนักสู้ของเมสันเมาท์แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความคุ้มหรือไม่คุ้มค่าก็ต้องบอกว่าดีลนี้น่าผิดหวังจริงๆนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าเชลซีเอาเงินที่ขายเมสันเมาท์เนี่ยไปซื้อโคพาเมอร์มาร่วมทีมแล้วก็ฟอร์มการเล่นของพาเมอร์แล้วก็เมสันเมาท์นี่มันช่างแตกต่างราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียวนะครับซึ่งเมสันเมาท์นะครับล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้มีการมาโพสต์ข้อความนะครับถึงปีศาจแดงนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็คงไม่มีคำไหนที่จะสามารถอธิบายได้ทั้งหมดนะครับตัวเขาเองก็เสียใจนะครับแล้วก็อยากให้แฟนบอลเห็นหน้าเขาในวันนั้นนะครับในเกมที่เจอแมนซิตี้มันน่าผิดหวัง มากๆนะครับก็ทางเมาส์ก็บอกว่าแฟนแมนยูเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักตัวเขามากพอนะครับแต่รับประกันได้เลยนะครับเขาเนี่ยจะไม่มีวันยอมแพ้แล้วก็จะพยายามฟิตร่างกายกลับมาช่วยแมนยูเต็ดให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเป้าหมายนะครับเป้าหมายของแมนยูนั่นก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับแม้ว่าดีลนี้จะเป็นดีลที่สุดผิดหวังแต่ว่าเมื่อเมาส์สวมชุดสวมเสื้อปีศาจแดงแล้วนะครับแฟนแมนยูไนเต็ดทั่วโลกก็พร้อมที่จะให้กำลังใจเมสันเมาท์นะครับแต่เชื่อผมเถอะจับพอหายเจ็บกลับมานะครับผมยังเชื่อว่าเมสันเมาท์ก็จะยังเล่นได้ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีการเจ็บออดๆแอดๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าประวัติศาสตร์มันเคยมีนะครับในรายของโอเวนฮาร์กรีฟน่าจะเป็นรายที่สามารถพูดถึงแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับเมสันเมาท์ได้ดีที่สุดนะครับถ้าเมาท์กลับมาแล้วนะครับถ้ายังเล่นไม่ได้ดีนะครับเหมือนในยุคที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีเชื่อผมเถอะครับจบฤดูกาลนี้ควรขายเมาส์ออกจากทีมเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้นักเตะที่ฟิตแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ฝีเท้าดีกว่าเมสันเมาท์เนี่ยเข้ามาแทนที่เพื่อนำพาแมนยูเต็ดกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งนะครับส่วนในเรื่องของความรักความชอบก็ขอแยกออกมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับแต่ถึงตรงนี้ก็ต้องภาวนาว่าขอให้เมาส์ comeback กลับมาช่วยทีมปีศาจแดงได้เร็วๆครับเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของมุมธงที่หยิบยกมาพูดคุยใน EP นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เหมือนเดิมครับฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดไปด้วยครับ @MT15 นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ